สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาแนะนำจอ Android ขนาด เก้า นิ้วสำหรับรถ Mitsubishi attrage นะครับ สเปค ขนาดหน้าจอ เก้า นิ้วนะครับ Ram หนึ่ง จิก ROM สิบหก จิก Android เวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่ง ครับ เรามาดูเมนูกันนะครับ ตัวนี้เป็นแผนที่นำทางนะครับ ตัวนี้เป็นวิทยุนะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธ ตัวนี้เป็นปุ่มเมนูนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเล่นเพลงครับ ตัวนี้เป็นการตั้งค่าครับ เกี่ยวกับตัวเครื่องครับ ตรงนี้เป็นเครื่องเล่นเพลงนะครับ ตรงนี้เป็นเวลานะครับ เรามาดูเมนูกันนะครับ บลูทูธสำหรับเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ โทรเข้าโทรออกรับสายวางสาย และก็เล่นเพลงผ่านมือถือนะครับ วิทยุนะครับ เครื่องเล่นวิดีโอนะครับสำหรับวิดีโอที่บันทึกไว้ในตัวเครื่องและ Memory Card นะครับ การถอนการติดตั้งนะครับสำหรับลูกค้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมแล้วไม่ใช้งานนะครับ ต้องการถอนการติดตั้ง สามารถถอนได้นะครับ เครื่องเล่นเพลงครับสำหรับเพลงที่บันทึกไว้ในตัวเครื่องหรือ Memory Card นะครับ การตั้งค่าเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ เครื่องเล่นรูปนะครับ เครื่องอ่านรูปนะครับ เครื่องคิดเลขนะครับ แฟ้มไฟล์ดาวน์โหลดครับ ลูกค้าดาวน์โหลดไฟล์จะมาอยู่ในแฟ้มนี้นะครับ ตัวจัดการไฟล์นะครับ มาดูหน้าที่สองนะครับ ปฏิทินครับ แผนที่ กูเกิล นำทางนะครับ ตั้งค่าเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ กูเกิล ค้นหาข้อมูลนะครับ เมนูสำหรับการใช้งานสำหรับเครื่องเล่นนี้นะครับ กูเกิล นำทางนะครับ อันเดียวกันนะครับ โฟนลิงก์สำหรับเล่นหน้าจอผ่านมือถือนะครับ เล่นหน้าจอที่มือถือขึ้นหน้าจอเครื่องเล่นนะครับ สามารถเล่นได้แค่หน้าได้แค่รูปนะครับ วิดีโอก็เล่นได้แค่รูปนะครับ จะเล่นเสียงไม่ได้นะครับ เพลสโตร์ สำหรับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะครับ ตั้งค่าเกี่ยวกับบัญชีนะครับ ต่อกล้องหน้านะครับ ลูกค้าสามารถต่อกล้องหน้าบันทึกได้นะครับ มาดูหน้าถัดไปนะครับ จอ Android เก้า นิ้วสำหรับรถ Mitsubishi attrage นะครับ สเปค Ram หนึ่ง จิก ROM สิบหก จิก Android เวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่ง ครับ ลูกค้าสนใจสอบถามกันได้นะครับ สินค้าของเรารับประกัน สาม เดือนนะครับ ภาพชัดเสียงดี หากลูกค้าใช้งานไปภายใน สาม เดือนนะครับ ถ้ามีปัญหามาเคลมเครื่องใหม่ได้นะครับ บ่เคยวัดไฟฟ้าจักเทื่อเด้อ ลูกค้าสนใจโทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สาม เก้า หก หรือจะแอดไลน์มาที่ S A N D T O จุด มีจุดด้วยนะครับ เรามีช่างเทคนิคและทีมงานคอยให้คำแนะนำคอยให้ข้อมูลสินค้านะครับ Sandto Shop อยู่ที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
เนสกาแฟอเมริกาโน่ ผสมอาราบิก้าชงง่ายละลายได้ในน้ำเย็น
ลูกค้าสะดวกมาติดตั้งที่ร้านได้นะครับ
เสน่ห์ความจึ้งที่ใครๆก็อยากลองเนสกาแฟอเมริกาโน่
ถ้าหากไม่สะดวกสามารถให้เซนโตไปติดตั้งที่บ้านได้นะครับ เรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่ด้วยนะครับ